สวัสดีครับทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับหลายคนนั้นอาจจะคุ้นเคยกับตัวละครแบบนี้เป็นอย่างดีนะโดยเฉพาะคอหนังจีนนะครับเออแต่เด็กรุ่นใหม่อาจจะไม่ค่อยได้เห็นแล้วนะเออในสมัยก่อนเนี่ยอย่างภาพยนตร์ไซอิ๋วนะครับเราก็จะได้เห็นตัวละครแบบนี้นะครับอยู่บ่อยๆนะซึ่งสิ่งมีชีวิตชนิดนี้นะครับก็จะถูกเรียกว่าหลงนะครับหรือว่ามังกรจีนนั่นเองนะมังกรถือว่าเป็นตำนานที่เก่าแก่แล้วก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่ชาวจีนนั้นนับถือมากที่สุดนะครับตำนานของชาวจีนนั้นได้เล่าว่าในยุคสมัยหนึ่งนั้นบ้านเมืองนะครับเกิดกลียุคนะทุกที่นะครับเต็มไปด้วยความแห้งแล้งและความอดอยากมีเด็กน้อยคนหนึ่งนะครับอาศัยอยู่กับแม่สองคนนะนะหาเลี้ยงชีพด้วยการไปเกี่ยวหญ้าไปขายครับแต่ด้วยความแห้งแล้งเนี่ยนับวันหญ้ามันก็จะลดลงลดลงนะจนในที่สุดแม่เขาก็เริ่มล้มป่วยลงครับเด็กหนุ่มที่พยายามจะหารายได้นะเขาก็เลยต้องเริ่มออกเดินทางไปไกลๆนะครับขึ้นภูเขานะครับข้ามไปยังที่ไกลๆนะเพื่อที่จะตามหาทุ่งหญ้านะครับแต่เขาก็พบว่า ไม่ว่าเขาจะไปทางไหนนะครับเออขึ้นเขาไปทางใดทุกที่นั้นก็ต่างแร้งแค้นเหมือนกันหมดเลยนะจนในที่สุดเขาก็เริ่มถอดใจนะครับแต่ระหว่างทางที่เขาจะเดินกลับบ้านนั้นเขาก็ได้พบกับกระต่ายตัวหนึ่งนะซึ่งมันดูอ้วนพลีจ้ำม่ำมากนะเขาพยายามจะไล่ตามมันเพื่อจะจับมันนะครับแต่สุดท้ายเขากลับพบว่ามันพาเขาไปยังทุ่งหญ้าอันเขียวขจีทุ่งหญ้าที่หนึ่งนะครับเออเจ้าหนุ่มนั้นพอได้เห็นหญ้าอันเขียวขจีนี้เขาก็เลยรีบเกี่ยวนะเกี่ยวหญ้านะครับแล้วก็นำกลับไปขายทันทีนะพอตกอีกวันหนึ่งมานะครับเขาก็กลับมาที่เดิมอีกนะครับก็พบว่าทุ่งหญ้าที่เขาเพิ่งเกี่ยวไปเมื่อวานวันนี้มันก็กลับมาเขียวขจีเหมือนเดิมอีกนะครับเออเขาก็เกี่ยวอีกนะครับเขาก็กลับไปกลับมากลับไปกลับมาแบบนี้นะแต่ทีนี้ด้วยระยะทางมันไกลนะครับเจ้าหนุ่มนั้นก็เริ่มขี้เกียจแล้วก็เลยคิดว่าเอ๊ะแบบนี้เดี๋ยวขุดหญ้าแล้วก็เอาไปปลูกที่บ้านดีกว่านะครับเออไปปลูกที่บ้านจะได้ไม่ต้องเดินไกลนะเขาก็เลยเริ่มขุดขุดนะครับแต่ว่าขุดไปขุดมาก็พบว่าใต้ดินนะครับของทุ่งหญ้านั้นกลับมีไข่มุกนะครับขนาดใหญ่อยู่หนึ่งใบนะเจ้าเด็กหนุ่มนั้นก็ประหลาดใจเป็นอย่างมากนะครับเขาก็คิดว่ามันจะต้องมีราคาแพงแน่ๆมันจะต้องช่วยให้เขาสามารถเลี้ยงแม่ได้นะครับเขาก็เลยนำไข่มุกนี้กลับไปให้แม่ดูนะหวังว่าจะเอาไปขายนะครับแต่แม่เขาก็บอกว่าเนี่ยเรากำลังลำบากแต่ว่าเราก็ได้รับของขวัญเป็นหญ้าทุ่งหญ้าสีเขียวขจีอันนี้นะครับซึ่งมันจะต้องเป็นผลมาจากไข่มุกนี้แน่ๆนะครับเออเพราะฉะนั้นเนี่ยแม่ก็เลยบอกว่าเราอย่าเอาไปขายนะเอออันเนี้ยมันจะต้องเป็นของที่วิเศษนะครับเขาก็เลยเอาไปเก็บรักษาไว้นะทุกคนนะในหลองข้าวนะครับเออก็ไปวางไว้ใกล้ๆกับพวกกระสอบข้าวอะไรแบบเนี้ยนะแต่ว่าพอตื่นขึ้นมาตอนเช้าครับเขาก็พบว่า ข้าวเนี่ยมันพรั่งพรูออกจากกล่องข้าวเข้ามาเลยนะเออปรากฏว่าอยู่ดีๆข้าวที่เขาเก็บไว้นะมันก็เพิ่มจำนวนขึ้นมหาศาลครับแม่ก็เลยถึงบางอ้อเลยว่าจริงๆแล้วเจ้าไข่มุกนี้นะครับมีความสามารถในการเพิ่มจำนวนนะไม่ว่าวัตถุใดๆที่มันอยู่ใกล้หรือสัมผัสนะครับทีนี้เนี่ยครอบครัวนี้ก็เลยรวยขึ้นรวยขึ้นเนาะชาวบ้านก็เริ่มล่ำลือครับล่ำลือก็ไปเข้าหูของผู้มีอิทธิพลนะผู้มีอิทธิพลก็เลยรีบรุดกันมานะครับเพื่อมาเค้นหาความจริงนะด้วยความตกใจนะครับไอ้เจ้าหนุ่มนั้นก็เลยรีบเอาไข่มุกนั้นยัดเข้าปากแล้วก็กลืนลงท้องไปนะแต่แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นครับไข่มุกนั้นมันก็แผลงฤทธิ์นะทุกคนนะมันทำให้ท้องของเจ้าหนุ่มนี่เกิดอาการปั่นป่วนครับเออแล้วก็ร้อนเหมือนไฟนะเหมือนกับตัวจะระเบิดครับทำให้เขาต้องรีบวิ่งหาน้ำนะทุกคนนะหาน้ำมากินนะครับเขากินน้ำเข้าไปเท่าไหร่ก็ไม่พอนะครับเขาเลยวิ่งออกจากบ้านไปยังแม่น้ำนะทุกคนนะเพื่อที่จะดูดกินน้ำในแม่น้ำนะครับทันใดนั้นมันก็เกิดพายุนะทุกคนนะเออเกิดสายฝนนะครับเกิดแบบเป็นเป็นพายุหมุนทอร์นาโดนะทุกคนนะขึ้นมารอบๆตัวเจ้าหนุ่มนั้นนะครับและเมื่อแม่วิ่งตามออกมานะครับเจ้าหนุ่มนั้นก็หายไปนะแต่สิ่งที่แม่เห็นตอนนั้นนะครับก็กลับกลายเป็นมังกรนะนะบินทะยานขึ้นสู่ฟ้าครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยแผ่นดินก็กลับมาอุดมสมบูรณ์นะแม่เขาก็เลยเข้าใจครับว่าตอนนี้เจ้าหนุ่มลูกชายเขาได้กลายเป็นมังกรไปแล้วนี่ก็เป็นเรื่องเล่าของตำนานโบราณนะครับของมังกรนะครับและไข่มุกมังกรนั่นเองนะดังนั้นเราจะเห็นว่าคนจีนนะครับมักจะพกพวกเครื่องรางของขลังเนี่ยก็จะเป็นมังกรนะครับมังกรคาบแก้วอะไรอย่างเงี้ยเพื่อแสดงถึงความมั่งมีนะครับความเจริญรุ่งเรืองนะทีนี้เรากลับมาที่มังกรกันดีกว่านะครับหลงหรือมังกรจีนเนี่ยตามตำนานเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเป็นงูยักษ์นะครับที่บินได้อาศัยอยู่ใต้มหาสมุทรนะครับหรือว่าแม่น้ำนะครับบ้านเราก็เรียกว่าพญานาคนะถ้าใครเคยดูหนังจีนมาก็จะเห็นนะครับว่าพวกนี้ก็จะเป็นเทวดานะที่มีหน้าที่ในการดูแลรักษาแหล่งน้ำนะครับดูแลมหาสมุทรนะก็จะสามารถแปลงร่างเป็นมนุษย์ได้นะครับเป็นครึ่งคนนะครับครึ่งมังกรก็ได้นะครับหรือจะสามารถแปลงร่างกลายเป็นมังกรแบบยาวๆก็ได้นะครับความพิเศษนะครับของมังกรก็คือความสามารถที่สามารถบันดาลอะไรก็ได้นะทุกคนถ้าใครเคยดูดราก้อนบอลเห็นไหมเออสะสมดราก้อนบอลครบนะครับก็จะสามารถขอพรได้หนึ่งอย่างอะไรเงี้ยนะเพราะว่าตามความเชื่อเนี่ยมังกรสามารถเสกอะไรก็ได้ครับบันดาลอะไรก็ได้ขึ้นมาได้เลยนะและด้วยความที่เขาเป็นเทพนะครับที่ดูแลปกปักรักษาแหล่งน้ำเนาะเขาก็จะมีความสามารถพิเศษนะครับในการควบคุมน้ำนั่นเองนะควบคุมธาตุน้ำนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็จะสามารถเรียกลมเรียกฝนได้นะเออเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เกิดภัยพิบัติแห้งแล้งนะชาวจีนก็จะ มักจะบูชามังกรนะครับเพื่อที่จะสามารถให้ฝนตกนะครับแล้วก็บ้านเมืองนั้นกลับมาอุดมสมบูรณ์ได้นะแต่ว่ามังกรนั้นจะมีอายุนะครับได้ประมาณ เจ็ดถึงแปดร้อย ปีนะหลังจากนั้นนะครับก็จะเข้าสู่สภาวะภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่าลอกคราบนะเออหรือว่าการละสังขารนะครับหรือถ้าพูดให้เข้าใจง่ายๆจริงๆก็คือตายนั่นแหละนะทุกคนนะเออก็คือแบบคล้ายๆกับว่ามีอายุขัยอยู่ประมาณ เจ็ดถึงแปดร้อย ปีนะครับเสร็จแล้วก็จะตายนะแต่ว่ามังกรเนี่ยพอใกล้จะตายครับเขาก็จะทำการคายไข่มุกออกมานะครับเออเหมือนคล้ายๆกับพิโกโลนะไอ้อ้วกไข่ออกมานะทุกคนนะมังกรก็จะคายไข่มุกออกมาไข่มุกเนี่ยมันก็จะเก็บรวบรวมนะครับพลังวิญญาณของมังกรตัวนั้นนะครับเอาไว้นั่นเองนะครับเสร็จแล้วเนี่ยมังกรก็จะนำไข่มุกนี้นะครับกลับไปที่วังบาดาลนะทุกคนนะเออเพื่อไปทำการฟักนะครับเออเพื่อเอาไปเก็บรักษาเอาไว้นะครับในวังบาดาลนะนะหลังจากนั้นมังกรก็จะตายไปเนาะแล้วไข่มุกนะครับก็จะถือกำเนิดขึ้นมาใหม่นะครับกลายเป็นมังกรนะครับเออที่สืบทอดวิญญาณนะครับมาจากมังกรตนนั้นนั่นเองนะใน Honkai Star Rail นะครับชนเผ่ามังกรนี้นะทุกคนนะถูกเรียกว่า Vidyadhara นะครับหรือว่าภาษาไทยเราเรียกว่า Vidyadhara นั่นเองนะครับเออ Vidyadhara ก็คืออ่าเทวดานะที่มีหน้าที่ปกปักรักษาภูเขาหิมาลัยนั่นเองครับเป็นผู้รับใช้พระศิวะนะโดยในเรื่องของ Honkai Star Rail นะครับเขาก็บอกว่าพวก Vidyadhara เนี่ยคือลูกหลานของหลงนะทุกคนนะหลงก็คือเป็นอีออนนะครับหรือว่าพระเจ้านะครับองค์หนึ่งนะเป็นพระเจ้ามังกรนะครับแต่ว่าได้ตายไปนานแล้วนะทุกคนนะก็มีลูกหลานก็คือเจ้าพวก Vidyadhara พวกนี้นะครับพวก Vidyadhara พวกนี้ก็ได้รับพลังนะครับที่สืบทอดมาจากหลงนะเออก็คือพลังในการสรรสร้างนะครับเนรมิตนั่นเองนะสามารถเสกอะไรก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกนี้เนี่ยก็ใช้ชีวิตแบบมีความสุขครับอู้ฟู่นะอยากกินอะไรก็กินครับสามารถทำให้แผ่นดินกลายเป็นเนื้องอกออกมานะครับอยากจะกินปลาเท่าไหร่ก็ได้ก็เสกนะครับอยากจะให้มีสาหร่ายงอกขึ้นมาอยากจะกินผักกินหญ้ากินผลไม้อะไรก็เสกบันดาลขึ้นมาได้หมดทุกอย่างนะเออก็เรียกได้ว่าอยู่อย่างเทพนะครับอยู่อย่างเทพนะในเขาเรียกว่าโลกเก่าหรือว่าบ้านเก่าของเขาแต่ต่อมาเนี่ยความสามารถในการเนรมิตของพวก Vidyadhara เนี่ยมันก็เริ่มลดลงครับเออเริ่มลดลงแล้วก็สุดท้ายก็หายไปทำให้พวกเขาไม่สามารถเสกอะไรได้ตามใจอีกต่อไปแล้วนะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือระบบนิเวศนะครับในบ้านเก่าของพวกเขาเนี่ยมันก็พังเสียหายไปหมดนะแล้วพวกเขาก็ไม่สามารถที่จะควบคุมอะไรมันได้แล้วนะปลาก็กลายเป็นปลาที่มีพิษนะครับเออสัตว์ทะเลก็กลายเป็นปีศาจเป็นศัตรูกับเขานะพวกพืชสาหร่ายนะครับก็ เอ่อกลายเป็นพืชสาหร่ายที่อันตรายนะครับที่สามารถแบบสาหร่ายกินคนน่ะเออกลายเป็นสาหร่ายกินคนอะไรเงี้ยจุลินทรีย์อะไรต่างๆก็แพร่กระจายนะครับจนพวกเขาไม่สามารถอาศัยอยู่ภายใต้มหาสมุทรในบ้านเก่าของตัวเองอีกต่อไปได้นะเออเรียกได้ว่าโดนโลกใบเดิมนั้นต่อต้านนะครับพวกเขาก็เลยต้องพากันอพยพนะครับออกมาจากบ้านเก่านั่นเองนะครับแล้วก็ย้ายมาอยู่ในดาวดวงใหม่นะก็เลยมาเข้าเป็นสมาชิกของเซียนโจนะครับโดยที่พวกมังกรนี่ก็ขนวังบาดาลมาด้วยนะเออขนวังบาดาลมาด้วยทั้งหมดเลยนะครับแต่ว่าดวงดาวที่พวกเขาย้ายมาอยู่เนี่ยก็คือดาวเมืองจีนเนี่ยนะทุกคนนะมันก็จะมีต้นไม้อยู่ต้นหนึ่งนะครับเออมันเป็นต้นไม้ที่พวกเทพนะครับเคยเอามาใช้ปลูกเอาไว้นะครับเทพแห่งความอุดมสมบูรณ์เคยปลูกเอาไว้มันจะให้ผลที่เป็นผลอมตะใครได้กินก็จะเป็นอมตะนะครับแต่ว่าพอกินไปแล้วก็จะกลายเป็นมารนะครับเออเป็นอมตะแต่ว่าต้องกลายเป็นมารนะครับทีนี้เนี่ยไอ้ต้นไม้ต้นเนี้ยมันก็เลยถูกเทพอีกองค์หนึ่งนะครับเออมาทำลายนะครับมาทำลายโดยที่พวก Vidyadhara เนี่ยก็ต้องการจะช่วยนะครับก็เลยยอมเสียสละนะทุกคนนะวางบาดาลเนี่ยใช้ปิดผนึกนะครับไอ้ต้นไม้นี้เอาไว้นั่นเองนะแล้วก็ทำให้พวก Vidyadhara นะครับได้รับการยอมรับนะทุกคนนะแล้วก็สามารถเข้าร่วมกับกองยานได้นะครับโดยที่ด้วยความพิเศษนะทุกคนนะพวก Vidyadhara เนี่ยจะไม่สามารถผสมพันธุ์กันได้นะครับเออไม่ใช่แบบมีตัวผู้ตัวเมียแล้วก็มาถึงปุ๊บก็ปั๊ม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 ออกลูกนะครับเพิ่มลูกหลานเพิ่มจำนวนไม่ได้นะครับหนึ่งตัวเนี่ยก็จะคายอ่าคายเขาเรียกว่าไข่มุกมังกรเนี่ยไปเรื่อยๆนะครับวนไปเรื่อยๆนะเพราะฉะนั้นถ้ามีเริ่มต้นเท่าไหร่ก็จะมีได้ถึงสูงสุดแค่นั้นนะครับถ้าตายไปมันก็จะลดจำนวนลงเรื่อยๆนะครับเออถ้าตายจนหมดเดี๋ยวมันก็สูญพันธุ์เนาะด้วยเหตุนี้นะครับพวก Vidyadhara ก็เลยได้รับสิทธิพิเศษนะให้สามารถแบบจะไปดาวดวงไหนก็ได้ในเขตสมาพันธ์นะครับเพราะว่าไม่ต้องห่วงว่าพวกนี้มันจะแพร่พันธุ์อยู่แล้วเพราะมันแพร่พันธุ์ไม่ได้ทุกคนเออถ้ามันตายทีนึงเนี่ยก็คือจบเลยนะครับใครถ้าสมมุติว่าตายก่อนที่จะคายไข่มุกมังกรออกมาเนี่ยเท่ากับว่าวิญญาณของมังกรตัวนั้นก็คือจบไปเลยนะครับทีนี้เนี่ยพวก Vidyadhara นี่ก็มีผู้นำนะครับก็คือพวก ผู้เฒ่าทั้งหลายนะครับเออแล้วก็หนึ่งในผู้เฒ่านั้นก็คือตั้นเฝิงนะทุกคนนะตั้นเฝิงหรือว่าในเวอร์ชันภาษาอังกฤษออกเสียงว่าดันฟางนี่แหละนะครับเขาก็เป็นลูนาเอะนะครับหรือว่าภาษาไทยใช้คำว่าเจ้ายนจันทร์นะทุกคนนะเออก็มีผลงานนะครับในการทำสงครามเยอะแยะนะทีนี้เนี่ยแต่ว่าอยู่มาวันหนึ่งครับตั้นเฟิงเนี่ยก็เริ่มผิดใจกับพวกผู้อาวุโสครับเออแล้วต่อมาเนี่ย ก็เลยเกิดการก่อกบฏขึ้นนะเออพวก Vidyadhara ก็เลยถูกแบ่งออกเป็นสองฝ่ายนะครับแล้วก็เข้าห้ำหั่นกันเองนะแต่ว่าสุดท้ายแล้วตั้นเฟิงก็พ่ายแพ้นะครับก็เลยถูกจับแล้วก็บังคับให้ต้องคายไข่มุกนะทุกคนนะจริงๆแล้วเนี่ยฝ่ายของมนุษย์นะครับก็อยากจะให้ประหารไปเลยนะครับเพราะว่าเป็นอาชญากรที่ร้ายแรงนะครับแต่ว่าพวกผู้เฒ่ามังกรเองเนี่ยก็พยายามปกป้องเอาไว้นะเขาก็เลยให้ตัวตั้นเฟิงเนี่ยทำการละสังขารนะครับก็คายไข่มุกออกมาเนาะพอคายไข่มุกออกมานะครับก็เอาไปฟักนะครับก็เกิดกลายเป็นคนใหม่ขึ้นมานะทุกคนนะแต่ว่าพวก Vidyadhara ในรุ่นท้ายๆเนี่ยจะไม่สามารถแปลงร่างเป็นมังกรได้เองแล้วครับเออความสามารถในการแปลงร่างเป็นมังกรเนี่ยลดลงแล้วคือคือยิ่งเวลาผ่านไปนะพวกเนี้ยมีความสามารถที่ลดลงนะครับลดลงเรื่อยๆอ่ะนะลดลงเรื่อยๆแม้แต่เรื่องอายุไขด้วยก็ตามนะครับบางคนเนี่ยพอออกจากไข่มุกมาแล้วก็เกิดความผิดปกตินะจากปกติเนี่ยมังกรตัวหนึ่งจะมีอายุไข เจ็ดแปดร้อย ปีใช่ไหมบางตัวก็เหลืออายุไขแค่ร้อยปีเท่ามนุษย์นะครับเออซึ่งมันเกิดความผิดปกติมากมายนะครับในตัวของ Vidyadhara รุ่นหลังๆนะตัวของตั้นเฟิงเองเนี่ยพอออกจากไข่มุกขึ้นมาใหม่นะครับก็กลายเป็นคนธรรมดาแล้วนะเออกลายเป็นคนธรรมดาแล้วเขาก็เอาจับไปขังไว้นะครับจับไปขังไว้ทีนี้เนี่ยพอดูละอ๋อไม่มีความสามารถในการแปลงร่างเป็นมังกรจริงๆแล้วนะครับเขาก็เนรเทศนะทุกคนนะออกจากกองยานไปนะครับแล้วเขาก็ตั้งลูนาเอะคนใหม่ขึ้นมานะครับก็เป็นไปลู่นะแต่ว่าไปลู่เนี่ยพอตั้งขึ้นมาแล้วนะครับไปลู่ก็ไม่ได้รับการทำพิธีนะครับปลุกวิญญาณมังกรแบบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะอาจจะด้วยความที่ว่ากลัวว่าเดี๋ยวจะมีพลังเหมือนกับตั้นเฟิงแล้วจะเป็นปัญหาอะไรขึ้นมาอีกนะเออไปลู่ก็เลยเป็นลูนาเอะนะครับที่ไม่ได้มีพลังสูงนะครับเทียบเท่าระดับตั้นเฟิงนะทีนี้เนี่ยตัวของตั้นเฟิงที่นะครับเกิดใหม่นะครับจากไข่มุกออกมาใหม่เนี่ยก็คือดันเฮงนั่นแหละนะเรารู้จักก็คือดันเฮงหรือว่าด้านเหิงนะครับเออ จากดันฟางไปเป็นดันฮางนะครับแต่สุดท้ายแล้วนะครับตั้นเหิงเนี่ยก็ได้รับพลังของเขากลับคืนมาและแปลงร่างเป็นมังกรได้นะครับตามเนื้อเรื่องเนาะถ้าใครอยากรู้ก็ไปติดตามเนื้อเรื่องของ Honkai Star Rail กันดูนะทุกคนทิ้งท้ายเล็กน้อยนะครับพวก Vidyadhara เนี่ยเวลาคายไข่มุกออกมาแล้วนะครับเวลาเวลาเกิดใหม่ใช่ไหมมันก็คือเกิดใหม่นะครับทุกคนครับก็คล้ายๆจริงคือเหมือนออกลูกอ่ะเออตัวเองจะตายแล้วก็ออกลูกไว้นะครับตัวที่เกิดขึ้นมานะครับถึงแม้ว่าจะเป็นวิญญาณเดียวกันแต่มันไม่ได้แบบมีความทรงจำอะไรสืบทอดมาเลยนะรวมทั้งลักษณะนิสัยอะไรก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกันนะครับบางคนก็เกิดใหม่เป็นหน้าตาอีกแบบนึงไปเลยนะบางคนก็อาจจะเกิดเป็นผู้ชายเป็นผู้หญิงก็ได้นะครับมันสุ่มได้หมดเลยนะเออมันจะสุ่มได้หมดเลยนะครับมันไม่ใช่ว่า อ๋อจะต้องเป็นตัวผู้ชายหน้าตาเหมือนเดิมนะครับทุกทุกครั้งทุกครั้งไม่ใช่นะครับมันไม่ใช่การโคลนนิ่งนะครับเออมันมันคือการออกลูกอะนะเพราะฉะนั้นมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับในความเป็นจริงแล้วมันก็คือเป็นมังกรอีกตัวหนึ่งไปเลยแหละนะเออแต่ว่ากำเนิดถือกำเนิดจากมังกรตัวเดิมแล้วก็ได้รับพลังวิญญาณจากมังกรตัวเดิมขึ้นมานะครับทำให้อ่าความเก่งมันยังคงอยู่นะเออเป็นความเก่งมันยังคงอยู่แต่ว่าจริงๆแล้วมันคืออีกตัวหนึ่งนั่นเองนะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ